โอ้ยน้องจะพังไหม สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามา unbox น้อง Baby Three นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากร้านตานะคะ ยังไม่มีใครเห็น นี่ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันก่อน อันนี้คืออยากได้กระต่ายน้อย แล้วก็หมู แล้วก็แมว แล้วก็หมา แล้วก็ตัว secret ก็คือเป็นยีราฟหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นเขามันเป็นแบบนี้ ในที่สุดความจริงก็เปิดเผย นี่ อันนี้โดนแกล้งแน่ อันนี้มาดูกัน อันนี้เป็นถุง โยนลงมาอ้าวไม่บอก ข้างในนี้ไม่มีแล้ว นี่ก็ของก็จะมีแบบเป็นสร้อยคอหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันมีเทปมาให้อ้าวหลุดแล้ว <laughs> นี่ก็จะเป็นแว่นตา แทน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 ชุบอุ้ยได้แมวที่อยากได้อ่ะอุ้ยดีใจมากได้แมวตัวที่อยากได้ด้วย นี่ไงเห็นม่วงๆแล้ว เดี๋ยวนะทำไมมันไม่เหมือนในรูป ในรูปมันเป็นหน้าบึ้ง แต่ส่วนนี้ ไม่มี แล้วทุกคนดูแก้มนะ แก้มอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นรูปโกรธใช่ไหมแต่ดูนี่ ไม่มีอะไรเลย เป็นรูปสตรอเบอรี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้น้องกัน อย่างแรกพับกล่องก่อน เออ กล่องได้แล้ว เอาน้องวางไว้บนนี้ นี่ เอาน้องวางไว้บนนี้ ใส่แว่นให้น้อง ใส่แว่นบนนี้ถ้าเกิดว่าไปใส่ตรงเนี้ยมันจะดูแบบใหญ่ๆนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ นี่ เดี๋ยววางไว้บนบนนี้ นี่ ทำไมน้องตาเขจัง นี่ อันนี้ก็เป็นสร้อยคอของน้อง มองกันรู้เลยว่าต้องเป็นสร้อยคอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นก็ไม่รู้กัน นี่ประดับให้น้อง นี่เสร็จแล้วค่ะโหน่ารักมากๆ แล้วลองมาเทียบกับปกดู มันไม่เหมือนตรงไหนรู้ไหม ทุกคนลองสังเกตดูนะ หน้าบึ้ง ส่วนนี้คือหน้าไม่บึ้ง แต่ตาเข นี่จะทำให้น้องไม่ตาเข นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมา unbox ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ตาเข